ถ้าวันหนึ่งที่คุณน่ะมาอยู่จุดที่ครูอยู่ คุณจะรู้เลยว่าความปรารถนาของครูคืออะไร เรื่องของการค้าขายการเป็นแม่ทีมลูกทีม หรือการที่ครูมาเป็นเจ้าของแบรนด์มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องการทำมาหากิน แต่เหนือกว่าธรรมชาติหรือเหนือกว่าสิ่งใด คือความรักที่พวกเราต้องมีให้กัน แล้วธรรมะสอนเราจริงๆค่ะทุกคนเราไม่มีวันสำเร็จได้เลย ถ้าเราอ่ะไม่ทำงานเป็นมวลหมู่ ถ้าเราอ่ะไม่ทำงานด้วยความสามัคคีกลมเกลียวรักใคร่กันจริง ๆ งานทุกงานจะไม่มีวันสำเร็จ ไม่ว่าจะงานบุญ ไม่ว่าจะงานงานแบบทางโลก มันไม่มีวันสำเร็จครูบาอาจารย์สอนทุกท่านทุกองค์อะค่ะว่างานไม่มีวันสำเร็จ ถ้าไม่มีพลังมวลรวม บุญไม่มีวันสำเร็จ ถ้าไม่มีอ่าแบบพลังงานนะคะของผู้คนเข้ามาช่วย ซึ่งครูอยู่ในจุดของการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่อยากให้ทุกคนในแบรนด์เป็นพี่น้อง แล้วคำว่าพี่น้องทุกคน ขนาดเรามีพี่มีน้องแท้ๆที่คลานตามออกมาจากรูเดียวกัน เรายังทะเลาะเบาะแว้งกันเลย เรายังไม่ถูกใจกันเลย เรายังมีบางอย่างขัดแย้งกันเลย แล้วมันจะแปลกอะไรที่คนภายในแบรนด์เนี่ย ก็จะมีคนไม่ชอบขี้หน้ากันบ้าง ไม่ถูกจริตกันบ้าง ไม่ชอบนิสัยกันบ้าง ไม่ชอบวิธีการพูดการคิดกันบ้าง มันคือเรื่องปกติ แต่สุดท้ายแล้วเวลาทำงานต้องเป็นมวลรวม เวลาทำบุญต้องเป็นมวลรวมถึงจะสำเร็จค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยส่วนตัว เพราะก็อย่างที่บอกขนาดพี่น้องแท้ๆยังคิดไม่ตรงกัน ยังชอบไม่เหมือนกัน ยังทำอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลย